ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ประชาชนมั่นใจซิโนฟาร์ม ยกนิ้วให้กับอบจ.สมุทรปราการ พูดจริงทำจริง นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.สมุทรปราการ พร้อมด้วยคณะทำงานด้านวัคซีน ดร.พิริยะโตสกุลวงศ์ นายสมลักษณ์ควรสงวน รองนายก ดร.รัชชานนท์ทองอาราม นส.ชนทิดาสวเหม เลขานายก นายนิคมสมบุญมากที่ปรึกษานายก และนายเกษมแซ่ลี้ นายกอบต.บางเสาธง ลงพื้นที่ติดตามความเรียบร้อยและรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน ซึ่งต่างมีความมั่นใจในวัคซีนซิโนฟาร์มที่อบจ.สมุทรปราการ จัดสรรมาเป็นวัคซีนทางเลือกให้กับชาวสมุทรปราการ ณ จุดฉีดวัคซีนบางเสาธง เป็นไปตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมเน้นความปลอดภัยของประชาชน ผู้เข้ารับบริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือก จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้นายกนันทิดาแก้วบัวสายยังเน้นย้ำเรื่องการดูแล ผู้เข้ารับบริการให้ต้องพักคอย ณ จุดสังเกตอาการครบ สามสิบ นาที และต้องมีเจ้าหน้าที่เฉพาะ หากเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการแพ้วัคซีนอย่างทันท่วงที ด้วยความห่วงใย โดยมีสมาชิกสภาอบจ.ลงพื้นที่ทุกวันเพื่อช่วยดูแลประชาชน อาทิ สจ.ธนกฤษแก้วเจริญ สจ.นราวดีปรีเปรม สจ.ไพศาลรักกาศ และสจ.วันธนาสีม่วง ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.